ทำไมคนเราถึงไม่มีความสุข EP ที่ 6 ไม่รู้จักตัวเอง ทางด้านการทำงาน วันนี้คนเกษียณหลายคนฮะ พอเกษียณงานออกมาเนาะ มาทำอย่างอื่น เช่นมาปลูกต้นไม้มาทำกับข้าว หลายคนพูดว่าโอ้ยฉันมาขายต้นไม้มาทำกับข้าวรายได้มากกว่าทำงานประจำในแต่ละเดือนอีก <laughs> เพิ่งรู้จักตัวเอง เพราะตอนที่คุณทำงานคุณไม่เคยตั้งสเปคของการทำงานฮะ ว่าตัวคุณเนี่ยชอบทำงานแบบไหน เคยถามตัวเองไหม ว่าเราตัวเราเนี่ยชอบทำงานแบบไหน ชอบทำงานคนเดียว ลุยเดียวเลย ชอบทำงานที่บ้าน ชอบทำงานออฟฟิศเย็นๆ หรือชอบทำงานเป็นทีม ชอบเป็นกลุ่ม หรือชอบทำงานแบบติดต่อประสานงานเป็นพวกประชาสัมพันธ์ คุณอาจจะไม่เคยถามตัวเองฮะ เมื่อคุณไม่ถามตัวเองคุณก็ไม่รู้ เพราะเราทุกคนมักจะถูกปลูกฝังมาว่าทำงานประจำน่ะดีลูก ข้าราชการน่ะดีลูก เพราะจะได้เงินทุกเดือน แต่มันก็อาจจะไม่เสมอไป เพราะการทำงานที่ไม่มีความสุข เพราะไม่รู้เป้าหมายตัวเอง ไม่รู้สเปคตัวเอง อาจจะทำให้คุณเหนื่อยไป ทุกข์ไป เศร้าไปในระหว่างการทำงาน แต่ถ้าวันนี้คุณกลับมาถามตัวเองนะว่าสเปคของคุณเป็นอย่างไร คุณจะทำงานมันอย่างมีความสุข และได้ผลลัพธ์อย่างรวดเร็ว และดีที่สุดด้วย เพราะอะไร เพราะวันนี้คนที่ทำงานแล้วรู้ว่าตัวเองจะทำงานด้านไหน สเปคของตัวเองเป็นยังไง เพื่อนร่วมงานสเปคเป็นยังไง ฉันทำกับคนอื่นไม่ได้นะ ฉันต้องทำที่บ้านคนเดียว เพราะไม่มีใครฮะที่ชอบตื่นไปทำงาน 8 โมงเช้า เลิก 5 โมงเย็น บอสว่าไม่มี บางคนชอบทำวันเว้นวัน บางคนชอบทำ 9 โมงถึงเที่ยงเลิก แล้วแต่ อันนี้มันขึ้นอยู่กับเราละว่าเราชอบแบบไหน เราตั้งสเปค แล้วเราหางานแบบนั้นทำ คุณรู้ไหม ใครก็ตามที่ทำงานและมีความสุขสนุกกับมัน อย่างไรคุณก็รวย คนสำเร็จหลายคนเป็นแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำงานมีความสุขนะ ในช่วงเวลาที่คุณมีความสุขไอเดียมันจะหลั่งมา ไอเดียของคุณมันจะไหลดังสายน้ำ มันจะมาตอนไหนเหรอ บางคนนะนั่งห้องน้ำ ไอเดียก็ออกตอนนั่งห้องน้ำ บางคนก็อาบน้ำ ตอนฝักบัวโดนตัว ว่ามีไอเดีย เพราะตัวเองมีความสุขในการทำงานไง พอเราทำอะไรก็ตามเพลินๆกับชีวิตอะไอเดียมันจะออกมา บางคนนั่งริมทะเล บางคนทานกาแฟ เห็นไหม ชิวๆทั้งนั้นเลย <laughs> บางคนอ่างอาบน้ำ อุ้ยนอนแช่ไป ไอเดียก็ออกมา เห็นไหม เพราะเรามีความสุข เมื่อเรามีความสุข ไอเดียมันจะเกิด และถ้าคุณเลือกได้ เลือกสเปคการทำงานได้ เลือกเพื่อนร่วมงานได้ ไอเดียที่ว่ายากในการออก มันจะออกมาง่ายๆ เมื่อคุณมีความสุขกับการทำงาน เมื่อคุณมีความสุขกับเพื่อนร่วมงาน เมื่อคุณอยู่ในที่ที่คุณรู้สึกว่ามันมีความสุขอะ ที่ที่ปลอดภัย ที่ที่รู้สึกสบายใจ ที่ที่รู้สึกว่าฉันจะทำอะไรก็ได้มันเป็นตัวฉัน ที่เหล่านี้คือสถานที่ที่คุณควรไปอยู่ฮะ คุณเลือกที่จะไปอยู่ในที่ที่คุณเลือกได้ ความสุขเกิด เรื่องต่างๆก็จะเข้ามาในสู่ชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นไอเดีย ความโชคดีแล้วก็งานดีๆที่มาตามใจคุณ เพื่อนร่วมงานที่คุณต้องการ มันก็จะหลั่งไหลออกมาจากความสุขที่คุณมีฮะ ขอบคุณทุกคนที่ชมช่องครบเครื่องเรื่องความสุข มีความสุขง่ายๆกับบอส มหาเทพแห่งความสุขสำราญ